ติ๋มจะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ แล้วเดี๋ยวติ๋มจะให้เบิ่งว่าเส้นนี่มีอยู่สองแบบนะคะ เส้นนี่จะเป็นของเวียดนาม เส้นนี่จะเป็นของเวียดนามนะคะ ติ๋มซื้ออยู่ห้างในเมืองที่ติ๋มอยู่อะค่ะ เขาจะมีขาย บ่ต้องสั่งนะคะ เขาไปห้างเป็นห้างขายของของญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะมีเส้นเป็นของเครื่องปรุงของต่างชาติเขาทุกชาตินะคะ ก็จะมีเส้นของเวียดนาม เส้นของเวียดนามนี่ติ๋มมัก เพราะว่าเส้นเขาจะเหนียว เหนียวกินดีค่ะ เส้นเขาจะเหนียวมากเลย กินดีมาก บ่แพงนำค่ะ ห่อนี่ก็แค่เท่าไหร่ ตกเงินไทยก็ประมาณ 60 บาท 60 กว่าบาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของเส้นนี่จะเป็นของไทยนะคะ เป็นของไทย แต่ติ๋มว่าจะบ่รสชาติจะบ่ค่อยโอเคปานใดเส้นแป้งนี่นะคะ จะบ่ค่อยโอเคปานใด อันนี้ ส่วนอันนี้ติ๋มจะเอามาเฮ็ดเป็นผัดไทย ถ้าไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวจะบ่ค่อยปานใด อันนี้ดีกว่านะคะ ของเวียดนามค่ะเดี๋ยวติ๋มอันนี้ติ๋มจะมาแช่นะคะแช่ให้นิ่มอาจจะไม่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ มาเบิ่งส่วนผสมเครื่องปรุงนะคะ ว่ามีอีหยังแหน่ ติ๋มจะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ไก่จะบ่ตุ๋นนะคะ ไก่ติ๋มจะหมักเอาไว้ อันนี้ก็เส้นก็นิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวนิ่มเรียบร้อยแล้วแช่น้ำแล้ว กระเทียมเจียวนี่ก็ติ๋มก็เจียวเอาไว้แล้วเอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะ กระเทียมเจียว เข้าตู้เย็นไว้บ่เป็นหยังค่ะ กระเทียมเจียว ก็จะมีผักนี่ก็มะระมะระนี่ก็เป็นเขาของปีที่แล้วนะคะมะระแช่แข็งค่ะเนี่ยปีที่แล้ว ผักบุ้งนี่ติ๋มก็ปลูกเองค่ะ ผักบุ้งสดๆเลยแต่ถั่วงอกนี่ซื้อเขาค่ะ ก็จะมีเส้นเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นผงก๋วยเตี๋ยวค่ะ ผงก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่นะคะ เป็นผงก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้ ผงก๋วยเตี๋ยวเรือเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ผงก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็จะมีไก่ติ๋มก็จะหมักเอาไว้นะคะ ติ๋มจะใส่บ่หลายค่ะ ไก่เป็นไก่ชิ้นนะคะ ไก่ชิ้นหั่น ก็จะมีน้ำมันหอยค่ะ มีน้ำมันหอย มีกระเทียมเจียว เอาไว้โรยหน้านะคะ มีต้นหอม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ มีน้ำตาล น้ำส้มค่ะ ใส่หั่นอันบักพริกสดลงไปนำพริกป่นนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งน้ำเฮ็ดซุปน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ เดี๋ยวติ๋มขอตั้งน้ำก่อนนะ ติ๋มตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ ตั้งน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ผงก๋วยเตี๋ยวลงไปเลยนะคะ ใส่ผงก๋วยเตี๋ยวลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรเดิมนะคะ คือล้างถ้วยค่ะ ล้างถ้วยน้ำมันหอยเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไก่นะคะ ไก่ที่เฮาหมักเอาไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ เสียดายค่ะ ล้างลงไปเลยค่ะถ้วย เพราะว่าเรากินเองนะคะ นี่มาเบิ่งกันนะคะ เครื่องปรุงก็ตามที่ติ๋มเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ กับผงก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ น้ำมันหอย แล้วก็ ติ๋มก็จะบ่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเด้อค่ะ เพราะว่าผงน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือเขาเป็นสีนี่อยู่แล้วค่ะ เขาจะเป็นสีนี่ออกมาเลยนะคะ ก็เท่าตามที่ติ๋มใส่นะคะ แล้วก็ ไก่นี่ที่ติ๋มก็จะหมัก ติ๋มก็จะใส่คะนอ ใส่น้ำตาลน้ำนิดนึงนะคะ ต่อไปติ๋มก็จะใส่มะระค่ะ มะระที่ของปีที่แล้วนะคะ นี่แช่แข็งเอาไว้ มะระแบบนี้กินยังกินได้อยู่ ใส่มะระลงไปเลยนะคะ เส้นนี่ติ๋มจะบ่เอาไปลวกแยกนะคะ จะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวง่ายๆนะคะ บ่ต้องลวก นี่ค่ะ หน้าตาก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เส้นเป็นเส้นเวียดนามนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือไก่ตุ๋น ไก่นี่ค่ะ กับไก่ชิ้นแบบนี้นะคะ มะระ แบบรสด่วนแบบง่ายๆเนี่ยนะคะ ติ๋มจะเฮ็ดแบบนี้ เฉพาะถ้วยเดียวนะคะ ที่เห็นนี่ ติ๋มเฮ็ดถ้วยเดียวค่ะ กินคนเดียวนะคะ เราก็เฮ็ดแบบง่ายๆนะคะ รวบลัดอะค่ะ อยู่ต่างแดนเนาะ อิหยังก็ต้องแบบเฮ็ดง่ายๆค่ะ ไปก่อนค่ะ กินง่ายๆ เดี๋ยวมาเทใส่ถ้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาจัดเทใส่ถ้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สิเทใส่ถ้วยนี้นะคะ ผักบุ้งกับถั่วงอก ติ๋มบ่ลวกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวความร้อนในหม้อนี่ของเขาก็มีอยู่แล้วอะค่ะ ก็เทลงไปเลยนะคะ เทลงไปเลย ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ นะคะ แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ ใส่กระเทียมเจียวไปเลย กระเทียมเจียว แล้วก็ต้นหอมนะคะ ติ๋มมักต้นหอมนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปเลย แล้วก็ น้ำตาลนะคะ แล้วแต่ไผบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่นะคะ น้ำตาลใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็พริกป่นค่ะ ติ๋มมักเผ็ดนะคะ ใส่ไปเลยค่ะพริกป่น แล้วก็พริกน้ำส้มนะคะ พริกน้ำส้ม ใส่ไปเลยค่ะพริกน้ำส้ม เรียบร้อยค่ะก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวมากินกันนะคะ แซ่บๆ อร่อย อันนี้ไก่ นี่ไก่ อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งปลูกเองนะจ๊ะ ผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้งปลูกเองจ้ะ มาจ้ะ มากันนะคะ มากินกันเด้อค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ ขอบคุณค่ะ